สวัสดีค่ะ พี่แทมมี่เมจิกทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาดู ห้า ราศีที่เด่นดังปังเวอร์นะคะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับราศีมกรค่ะ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นี่เลย ดวงเด่นดังเรื่องของโชคลาภมีโอกาสได้โชคลาภและความสำเร็จ มีคนช่วยดันให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินนะคะอ่ะมาดูราศีมีนกันค่ะ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนเห็นไหม มีตัวใหญ่ไม่ได้แปลว่าอ้วนนะ มีตัวใหญ่แปลว่าได้เงินบึ้มบึ้มอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ รวยมีโชคนะคะ ส่วนราศีเมษค่ะ อันนี้เขาบอกเลย โชคลาภที่มาแบบไม่คาดฝันสำหรับคนที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ อันนี้เขาบอกเลยเห็นไหมคนในนี้เขาตั้งใจไปหาปลาแต่เขาได้ถุงทองเข้ามาเห็นไหมคะอ่ะต่อมาอีกหนึ่งราศีเด่นดังมากในเรื่องของความรักนะคะ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมมิถุนนะคะ โอ้โหเห็นไหมกามเทพมาเลย ใครโสดมีแฟนแน่ๆนะคะ หรือใครที่แต่งงานแล้วอยากจะมีบุตรสมหวังแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งราศีค่ะเขาบอกเลยค่ะ ราศีสิงห์โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ปีนี้ดังดังและดังค่ะ สนใจดูดวงกับพี่แทมมี่นะคะ ดวง สามหกศูนย์ ค่ะ